กดติดตามช่องพี่นัดด้วย
はよけろ夢をはふはふへ。
โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาไปดูข่าวสารนะครับผมนะเกี่ยวกับใน One Piece นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครตัวใหม่มานะครับนี่เห็นปะคือเขาให้คำใบ้เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมเชื่อสังเกตดีๆในรูปเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าดูจมูกนะครับ แล้วก็มีขี้มูกนะครับ ซึ่งนี่คนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็เดา ทุกคนก็จะเดาไปในทางที่เดียวกันนะครับ ก็คือไอ้เหี้ยเนี่ยแหละนะครับ ก็คือไอ้เหี้ยเผ่ามังกรฟ้านี่แหละนะครับ ที่จะมันจะมาพรุ่งนี้นะ คิดว่าผมคิดว่านะมาน่าจะเป็นสามดาวนะครับน่าจะมาเป็นตัวละครสามดาว เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันที่หนึ่งเมษาก็คือตรงกับวันโกหกนะครับ ที่เหมือนปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วก็จะมานี่ เป็นเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมนี่ เดมโรแบ็กซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็บูตันผมทำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมคิดว่านะในปีนี้น่าจะมาเป็นสีดำหรือเปล่า ไม่รู้นะ เพราะว่าสามดาวสีดำเนี่ยยังไม่มีนะครับ อาจจะมาเป็นสีดำก็ได้ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นสีขาวแล้ว ปีหน้าจะ เอ้ย ปี เอ้ย พรุ่งนี้อาจจะมาเป็นสีดำก็ได้นะ เออ ก็ต้องรอดูนะ ว่าเผ่ามังกรฟ้าเดี๋ยวจะมาสีอะไรนะครับ โอเค ต่อไปนะคุยกันในเรื่องของเหรียญหน่อยละกันนะ ปกติแล้วมันก็จะเป็นเหรียญวันโกหกนั่นเองนะ อืม ซึ่งคิดว่าพรุ่งนี้ก็มีเหมือนเดิมมาแหละ และคิดว่าน่าจะเป็นของมังกรฟ้าด้วยนะครับ อืม น่าจะเป็นเหรียญของเผ่ามังกรฟ้าอย่างแน่นอน เพราะว่านี่มันมีตรงนี้อยู่นะครับนี่ ที่มีคนโพสต์ลงในกลุ่มด้วยนะครับ เป็นหัวข้อชวนคิดนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบแท็กต่างๆ เห็นปะที่มันเพิ่งเพิ่งจะมีไปอะไรเงี้ย เห็นปะอ่า อย่างเช่นแบบกลุ่มหมวกฟางตัวปลอมก็มีแล้วใช่ไหม กลุ่มโจรสลัดเผ่าคนยักษ์เห็นไหมที่มันเพิ่มเข้ามา นี่ แล้วตอนนี้ครับก็คือเครื่องหมายงงแบบเนี้ย แสดงว่าเนี้ยต้องเป็นแท็กเผ่ามังกรฟ้าอย่างแน่นอนเลย เพราะสังเกตดูแท็กเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยยังไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวละครเผ่ามังกรฟ้าจะมาพรุ่งนี้ ผมคิดว่าเหรียญก็น่าจะเป็นเผ่ามังกรฟ้านะ อืม ประมาณนั้น โอเคนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็คือพรุ่งนี้เนี่ยจะจะเป็นมีตัวละครใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ และเป็นตัวสามดาวนะ ก็ผมคิดว่ามาเป็นสามดาวแหละถูกแล้ว ถ้ามาเป็นสี่ดาวว่าไม่น่าจะมีใครสุ่ม <laughs> น่าจะมีใครสุ่มแบ้งหรอกถ้ามันมาเป็นสี่ดาว น่าจะมาสามดาวถูกแล้วนะครับ โอเค ก็เพียงนี้แล้วกันนะครับผม ไปก่อนนะครับผม จุ๊บไปก่อนนะครับ